สวัสดีครับ ครูดี Channel ครับ อ่ามื้อนี้ก็เป็นอีกหนึ่งหน้าที่ อ่าก็สิไปตรวจเวรอยู่โรงเรียน นะครับ ที่ เป็นงานพิเศษที่นอกเหนือจากงานการสอน เดี๋ยวจะไปเบิ่งว่านักการเขามาเบิ่งมาเฮ็ดงานบ่ แล้วครูเวรที่นอนอยู่โรงเรียนนี่เขาเฮ็ดงานปกติบ่ เดี๋ยวไปโรงเรียนครับ
Okay, let's go.
คันหนึ่งคือสิเป็นครูเวร นะครับครูเวร แต่เดี๋ยวสิอ้อมไปจักหน่อย เบิ่งทะเบียนใกล้ๆว่ารถไผ บ่เคยเห็น บ่เคยเห็นแต่ว่า รถไผก็มาเบิ่งเอาเด้อครับ ทะเบียนบ่เว้า ครับเดี๋ยว ก็มีครูเวรมาปฏิบัติงานปกตินะครับเดี๋ยว ขอเบิ่งก่อนนะครับว่าเป็นจั่งใดเดี๋ยวสิ แจ้งให้พี่น้องได้รู้อีกเทื่อนึงว่าชีวิตในการตรวจเวรอยู่เวรเป็นแบบใด อ่า อันนี้คือรถ บวชรถจักหน่อยครับไม่ครับ งวดบ่เบิด หน้าใหญ่ไปก่อนครับสวัสดีสิไป ลงเวลา นะครับก็เห็นนักการเวรมาอยู่แต่ว่าบ่บ่ปลุกเพิ่นนะครับเพิ่นคือสินอนแล้ว เอ่อครูเวรก็ อาจจะนอนแล้ว นะครับเห็นรถเห็น เบื้องต้นก็ คงมาปฏิบัติงานปกตินะครับเดี๋ยวผมสิไป ลงเวลา ปฏิภาณเบิ่งลงเวลาว่าผู้ตรวจเวรมาลงเวลาแบบใดตามผมไปเลยครับ ว้ายรถคือเปิดยากแค่ <laughs> รถใหม่ครับเออมืดจักหน่อย ยากมากนะครับ นี่ก็มองผมบอกไว้เบื้องต้นนะครับเป็นหมอง ลงเวลาสำหรับคนอยู่เวรตรวจเวร นะครับตรงนี้ เป็นหมองสแกนลายนิ้วมือเดี๋ยวผมจะสแกนนะครับว่า ผมมาตรวจเวรแล้ว ลองเบิ่งครับ
ขอบคุณค่ะ
อ่าแสดงว่ามันขอบคุณค่าแสดงว่าผ่านครับสำหรับคลิปการตรวจเวรมื้อนี้ก็ ก็คือมีส่ำนี้แหละครับผม